สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาแจกโปรโมชั่นนะคะ สวัสดีสมาชิกนะคะก็วันนี้นะคะเจอหมอที่สาขาปิ่นเกล้าได้เลยนะคะแล้วก็เรามีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายนะคะสำหรับใครที่อยากสวยก่อนไปสงกรานต์นะคะ เราโชว์รางวัลก่อนนะคะนี่ก็ผลิตภัณฑ์เรานะคะการันตีว่าเป็นของแท้ทั้งหมดแน่นอนนะคะ อันนี้ก็เป็นใบ cer นะคะ รับรองผลิตภัณฑ์ว่านาโบตะเราของแท้ทั้งหมดนะคะ ผลิตภัณฑ์ของจูวีเดิมเราก็ของแท้ทั้งหมดนะคะ นี่นะคะ เช็คได้นะคะแล้วก็ มาเจอหมอได้นะคะใครที่สนใจมาฉีดปรับแต่งใบหน้าแก้ไขจุดบกพร่องนะคะของเราต้องมีการออกแบบดีไซน์ด้วยไม่ใช่แค่ฉีดเติมเต็มอย่างเดียวนะคะมั่นใจได้ค่ะว่าฉีดไปแล้วได้ของแท้ของดีมีคุณภาพแล้วก็ราคาพิเศษด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมีรีวิวเคสตาด้วยนะคะเดี๋ยวรอติดตามนะคะก็วันนี้มาไลฟ์สดบอกก่อนนะคะว่าเจอหมอได้ที่อทิตาคลินิกนะคะตอนนี้หมออยู่ปิ่นเกล้าแล้วก็ทุกสาขาของเราเนี่ย มีทีมแพทย์ที่เก่งนะคะแล้วก็มีความสามารถนะคะก็เรามีสาขาศรีนครินทร์ค่ะใครที่อยู่โซนบางนานะคะก็ไปศรีนครินทร์ได้นะคะแล้วก็ ใครนะคะที่อยู่โซนรามอินทราค่ะรามอินทราเปิดแล้วนะคะคุณหมอที่ประจำที่รามอินทราเก่งมากเลยแล้วก็โปรโมชั่นเยอะด้วยนะคะ แล้วก็เรามีที่สาขาสยามสแควร์นะคะแล้วก็ที่ปิ่นเกล้านะคะของดีของแท้ราคาโปรโมชั่นนะคะก็มาช่วงนี้ได้เลยนะคะแล้วก็โปรเยอะมากบอกเลยนะคะใครอยากฉีดปรับแต่งใบหน้าหน้าใสอะไรมีหมดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวฝากติดตามนะคะเดี๋ยวเราจะมีรีวิวเคสตาด้วยนะคะในเคสนี้เนี่ยจะเป็นคนไข้อายุเยอะนะคะใครที่อายุเยอะรอดูรีวิวนี้เลยนะคะก็1อายุเยอะไขมันเยอะกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการทำตานะคะ พูดผิดเลยนะคะการทำตาที่อทิตาคลินิกเป็นแบบไหนนะคะไม่บวมไม่ช้ำเป็นยังไง วันนี้อยู่ที่ปิ่นเกล้านะคะใครที่สะดวกก็แวะมาเจอหมอได้นะคะเราก็อยู่กันที่สาขาปิ่นเกล้านะคะวันนี้หมออยู่ปิ่นเกล้า อัปเดตนะคะตอนนี้เรามีด้วยกัน4สาขานะคะมีรามอินทราค่ะศรีนครินทร์นะคะสยามสแควร์แล้วก็ที่ปิ่นเกล้าค่ะ สวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมนะคะใครที่กำลังอยู่บ้านว่างๆแวะมาทำสวยดีกว่านะคะก็มาเก็บกรอบหน้ามาทำหน้าได้หรือว่าอยากจะซื้อเครื่องนะคะเรามีเครื่อง ให้คนไข้สั่งไปใช้ที่บ้านได้ด้วยนะคะเห็นไหมคะว่ามีครบมีทุกอย่าง แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมีรีวิวตานะคะรีวิวตาสำหรับคนไข้ที่อายุเยอะมีกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะคะแล้วก็มีไขมันมีหนังตาตกเยอะนะคะในเคสของเราเนี่ยเราจะมีการผ่าตัดแก้ไขนะคะแล้วก็ปรับแต่งให้ชั้นตาเนี่ย สวยขึ้น เข้ามาฉีดผิวนะคะก็มาได้เลยค่ะตอนนี้เรามีโปรเยอะเลยเรามีฉีดแถมสเต็มเซลล์นะคะคุณที่สากลเข้ามาได้เลยนะคะมีเปิดคอร์สฉีดผิวแถมฉีดพลาเซนต้ารามอินทราอยู่ที่คริสตัลพาร์ครามอินทรานะคะโซนพลาซ่าค่ะ อยู่ในคริสตัลพาร์คนะคะก็ฝาก ไว้ด้วยนะคะฝากรามอินทราด้วยนะคะก็มีโปรโมชั่นเยอะด้วยนะคะราคาก็จะพิเศษกว่าปกตินะคะ แล้วก็ฝากติดตามรีวิวตานะคะเดี๋ยวจะดูการผ่าตัดตาแบบเกาหลีนะคะโดยที่คนไข้ไม่ต้องไปเกาหลีเลยนะคะเราผ่าตัดโดยเลเซอร์ด้วยนะคะ แผลเล็กนะคะแล้วก็ไม่บวมเลยนะคะหลังทำเสร็จแทบไม่บวมไม่มีรอยช้ำเลยนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆติดตามได้ แล้วก็โปรเยอะมาก โปรอยู่หัวข้อด้านบนเลยนะคะวันนี้เรามีโปรมาแจกเยอะมากนะคะใครที่สนใจรับบริการด้านไหนก็แวะมา สวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ตอนนี้คนไข้ตาเรากำลังเตรียมตัวอยู่นะคะเหมือนที่บอกนะคะก็ดูหมอ before ไปก่อนได้นะคะนี่คือเรา before นะคะ นี่นะคะ อันนี้นะคะ เห็นไหมคะรางวัลการันตีผลิตภัณฑ์เราของแท้ทั้งหมดนะคะเพื่อนๆสมาชิกทุกคนมั่นใจได้นะคะ นี่นะคะ สวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมนะคะก็ตอนนี้นะคะเรามีมินิไฮฟูใช้สำหรับยกกระชับ 3,290 บาทนะคะ 3,290 บาทไปสวยที่บ้านได้นะคะเอาไว้ทำสวยที่บ้าน สวัสดีพี่ศิรชานะคะแล้วก็อันนี้คือหมอมาได้คนไข้ก็มาได้เห็นไหมคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะปกติฉีดกี่เข็มถึงขาวนะคะก็ประมาณ 2-3 เข็มแรกก็เห็นแล้วค่ะว่าดีขึ้นนะคะแล้วก็ตัววิตามินของเรามันปลอดภัยมีอย.อยู่แล้วนะคะก็ทำให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ทำให้คนไข้เนี่ยดูสวยแล้วก็ดูปลอดภัยด้วยค่ะ เดี๋ยวเรารอดูรีวิวสวยๆกันนะคะเดี๋ยวคนไข้กำลังเตรียมตัวอยู่นะคะแล้วก็ ใครที่อยากปรับรูปหน้านะคะก็แวะมาเจอหมอได้นะคะเดี๋ยวหมอช่วยออกแบบดีไซน์ให้แล้วก็ตอนนี้เรามีโปรแกรมเยอะโปรโมชั่นเราเยอะเลยนะคะใครที่ชอบผลิตภัณฑ์ของจูวีเดิมก็มีราคาพิเศษแค่ 9,999 บาทเท่านั้นนะคะ นี่นะคะใครที่สนใจนะคะโปรไหนนะคะแจกโปรกันไปนะคะ แก้มส้มเราก็ใช้เป็นไหมน้ำได้ค่ะ 5,000 บาทนะคะจะช่วยเรื่องเติมเต็มพร้อมยกกระชับด้วยค่ะ ออปชั่นเราเยอะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหมอจะต้องเตรียมตัวไปผ่าตา ใต้ตาคล้ำถุงใต้ตาเราใช้ไหมน้ำได้นะคะใช้ไหมน้ำได้ค่ะ พี่ศิรชาแวะมานะคะ แล้วก็สมาชิกคนไหนที่รอโปรโมชั่นอยู่เข้ามาช่วงนี้ได้เลยนะคะเรามีของแถมเบิ้ลด้วยนะคะมีของแถมเบิ้ลแล้วก็เรามีตัวแพ็กเกจส่วนลดนะคะแล้วก็เรามีผลิตภัณฑ์ที่ให้ไปใช้ที่บ้านใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ที่ใช้ที่บ้านก็ทัก inbox มาเรามีบริการส่งไปรษณีย์ฟรีให้ด้วยรวมถึงยาลดน้ำหนักด้วยนะคะเรามีผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักให้ด้วยมีครบทุกอย่าง แล้วก็ส่วนใครที่อยากลดน้ำหนักมาฉีดลดน้ำหนักได้นะคะเรามีปากกาของอเมริกานะคะก็ช่วยในเรื่องของการลดแล้วก็กระชับสัดส่วนนะคะ ลูกขุมขนเราใช้ไหมน้ำได้ค่ะ หรือว่าจะมาฉีดตัวหน้าใสของเราก็ได้นะคะ แค่1,000 เดียวนะคะ สงกรานต์ปิดค่ะ 13 14 15 นะคะ ปิดเพราะว่าพนักงานกลับบ้านหมดเลยนะคะ <laughs> คือจริงๆหมอไม่มีที่ไปนะคะ แต่ว่าพนักงานไม่มีเลยนะคะ ฉีดผิวมีของแถมค่ะ สำหรับสมาชิกทุกคนที่เข้ามารับบริการในเดือนนี้นะคะ ก็จะมีของแถม มีสเต็มเซลล์ มีสลายไขมันให้ฟรีด้วย ไม่ต้องซื้อเลยนะคะ เห็นไหมคะ บอกแล้วว่าใจดี สมาชิกที่ดูไลฟ์สดนี้สามารถโอนจองนะคะ โอนจองแพ็กเกจใดก็ได้นะคะ เพื่อรับของแถมฟรีได้2รายการ หน้าใส สลายไขมัน ได้2รายการเลยนะคะ ได้อย่างละ1รายการค่ะ อันนี้เป็นพิเศษให้เลยนะคะ สำหรับสมาชิกที่โอนจองโปร ทัก inbox นะคะ โอนจองโปรแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ <laughs> โอ้ยอยากไป <laughs> พี่ศิลชาอยากไป อยากไป <laughs> ก็สำหรับสมาชิกนะคะ มารับบริการในเดือนนี้นะคะ ได้ของแถม แต่ถ้าใครไม่สะดวกมาเดือนนี้สามารถโอนจองโปรไว้ก่อน ได้หน้าใสแล้วก็ได้สลายไขมันฟรีนะคะ โอนจองโปรได้หน้าใสแล้วก็สลายไขมันฟรีอย่างละ1เข็มนะคะ อันนี้เป็นโปรพิเศษของเดือนนี้นะคะ คุณเพียว โอ้ยคุณปูเป้นะคะ คุณปูเป้ อ่านว่าปูเป้นะคะ อาริสาเดี๋ยวเจอกันที่คลินิกค่ะ สำหรับสมาชิกนะคะ มาเจอหมอได้เลยนะคะ อยู่ที่นี่ถึง สองทุ่มครึ่งนะคะ อยู่ถึง สองทุ่มครึ่งค่ะ สมาชิกมาเจอหมอได้เลยนะคะ โอนด่วนเลยนะคะ ตอนนี้คนไข้โอนมานะคะ สะสมโปรได้นะคะ ก็1เขาเรียกว่า1โอนจอง1แพ็กเกจเนี่ย เราก็จะมีของแถมให้นะคะ ตามที่เราไลฟ์สดเลยนะคะ ใครที่เป็นแฟนคลับไลฟ์สดก็โอนมาทุกโปรได้นะคะ ก็ดูหลายไลฟ์แต่ละไลฟ์ก็จะแจกของที่แตกต่างกันนะคะ แวะมานะคะ ไม่เอาสลายไขมันเอาอย่างอื่นได้ เอาสเต็มเซลล์ค่ะ สเต็มเซลล์ฉีดแล้วหน้าเด็กมาก มีคนไข้มาฉีดสเต็มเซลล์ทุกอาทิตย์ หน้าเด็กแบบเด็กเลยนะคะ หน้าเด็กกว่าหมออีก อายุ 50 เหลือประมาณ 30 กว่าเองนะคะ วันนี้หมออยู่ที่ปิ่นเกล้าค่ะ สมาชิกมาเจอหมอที่ปิ่นเกล้าได้เลยนะคะ เราเจอกันที่ปิ่นเกล้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวหมอไปผ่าตาก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวเคสตาของเราต่อนะคะ ฝากสมาชิกติดตามด้วยนะคะ ใครอยากได้รูปร่างหน้าตาแบบไหนเรามาออกแบบดีไซน์ได้ที่อทิตาคลินิกนะคะ แล้วก็ฝากอทิตาคลินิกมีด้วยกัน4สาขาค่ะ มีที่รามอินทรานะคะ แล้วก็มีที่ศรีนครินทร์ค่ะ ที่สยามสแควร์ แล้วก็ที่ปิ่นเกล้าค่ะ โบท็อกมีโปรนะคะ 50U 2,500 ค่ะ 100U 5,000 แล้วก็มีของแถมให้ด้วยอีก6รายการสำหรับแพ็กเกจโบท็อกนะคะ ของแถมแน่นมากนะคะ ของแถมก็ 6,000 แล้วอะค่ะ แล้วก็ใครอยากฉีด PRP ก็ 2,500 บาท เลเซอร์หน้าใส 1,000 ได้2ครั้ง ตอนนี้เรามีศัลยกรรมทุกประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตา จมูก ปาก หรือว่าคางนะคะ คางเราก็มีผ่าตัดเสริมคางนะคะ ใครที่อยากมีคางที่แบบยาวเข้ารูปดูเป็นธรรมชาติก็มาผ่าตัดเสริมได้ มีโปรโมชั่นเริ่มต้นที่ 9,999 บาท วันนี้มีคิวนะคะ ที่สยามเข้าไปได้เลยค่ะ คุณหมอเก่งมากนะคะ คุณเนโกะบอกว่าแน่นมากนะคะ จัดเลยค่ะ ตอนนี้ของแถมแน่นจริงนะคะ ไหมน้ำนะคะ แถมสเต็มเซลล์2เข็มเลยค่ะ ก็เท่ากับว่าคนไข้จะได้3 ซีซีนะคะ เพราะว่าไหมน้ำกับสเต็มเซลล์เนี่ยออกฤทธิ์เติมเต็มพร้อมกระตุ้นคอลลาเจน สเต็มเซลล์ก็จะช่วยในการกระตุ้นคอลลาเจนอีกนะคะ หน้าก็ยิ่งเด้งไปกันใหญ่นะคะ ช่วงนี้ของแถมเราแน่นจริงนะคะ แล้วก็ของแถมเราปรับให้คนไข้ได้ตามรูปหน้าด้วยนะคะ เพื่อนๆก็จะได้ของแถมแน่นๆที่มันตรงกับ เขาเรียกว่าตรงกับปัญหาโดยตรง ไม่ต้องไปฉีดสเปะสปะแล้วมันไม่ได้ผลนะคะ มั่นใจได้ว่ามารับบริการที่นี่ได้ผลดี เห็นผลชัดเจนแน่นอนนะคะ มีใครอยากฉีดอะไรอีกบ้าง เดี๋ยวหมอเดินไปดูเคสหมอก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ อ๋อ โอเค แล้วมีคนไข้ท่านอื่นไหมคะ โอเค เดี๋ยวหมอขอไปฉีดหน้าคนไข้ก่อนนะคะ แล้วก็ ใช้ได้ค่ะ คุณอภัสราเข้ามาเลย เข้ามาเลย อยากทำคางดึงหน้ามาเลยค่ะ ใครที่อยากทำคางดึงหน้าแวะมาได้เลยนะคะ แล้วก็สเต็มเซลล์ของเรานะคะ ตอนนี้เราแถมฟรีคนไข้มาเอาของฟรีไปก่อนนะคะ เดี๋ยวหมดโปรแถมฟรีแล้วเดี๋ยวค่อยมาซื้อนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ ซื้อฟิลเลอร์ ซื้อโบท็อกนะคะ หรือว่าซื้อร้อยไหม เราก็ฟรีสเต็มเซลล์ให้เลย2เข็มค่ะ คุณทิศากรน่ารักมาก บอกว่าสามีไม่ให้ไปทำที่อื่น ให้ทำที่นี่ที่เดียวนะคะ โห น่ารักเวอร์นะคะ อันนี้คนไข้ประจำเลยนะคะ แล้วก็ใครที่สะดวกนะคะ แวะมาเลยนะคะ คุณปันธาทิสานะคะ เรามีทั้งร้อยไหม โบท็อกฟิลเลอร์ ไหมน้ำ หน้าใสเลเซอร์ ไม่ต้องรอมาร้อยไหมก็ได้ มารับบริการด้านอื่นก็ได้นะคะ เรามาลองรับบริการอะไรง่ายๆก่อนก็ได้นะคะ ก่อนที่จะไปถึงร้อยไหมก็ได้ ไหมน้ำนี่คือดีมากนะคะ ได้ทั้งเติมเต็มแล้วก็ยกกระชับด้วยไม่เจ็บนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหมอลาไปแล้ว แล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวเคสตาต่อนะคะ เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ